สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็น ใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้เก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ งานโชกุน ชุดนี้มาพร้อมยางนิโตะสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ เป็นปี สิบเก้า ค่ะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้ทั้งสี่เส้นเลย ยางนิโตะสองหกห้าหกสิบสิบแปดปีสิบเก้านะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้ล้อสวยมากๆเลยนะคะ ล้อมือสองสภาพสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ แทบจะไม่มีรอยนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ ใส่กระบะตัวสูงนะคะ หกรูได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นนาวาร่านะคะ นี่ อีกชุดนะคะ เป็น N ห้า RS นะคะ กว้าง เก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ นี่ ห้ารู ชุดนี้มาพร้อมยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่ มาพร้อมยางวีนอม สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้เป็นปี ยี่สิบ ค่ะ ดอกยางหนาๆทั้งชุดเลยนะคะ
นี่ถ่ายแบบไหมนี่
ดอกยางหนาทั้งสี่เส้นเลย ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ล้อสวยยางสวยเหมือนกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ นี่ ค่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ
เป็นยางสี่เซน
นี่ค่ะ
ไอ้ถอดไฟแดง
คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ บิสโตน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ค่ะ จะเป็นห้ารูหกรูนะคะ เป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือกดเข้าไปในเพจร้านได้เลยนะคะ ตรงลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ
มันข้าวโลละสามสิบบาท
ค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ มีแต่ชุดสวยๆนะคะ ห้ารูหกรูนะคะ จ้า
หลายคนก็ซอยเฮ็ดซอยกันก็แล้วเนาะข้าวเดียวเนาะ
จ้า <laughs> คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ป้ายแดงนะคะ บิสโตน สองหกห้าหกสิบสิบแปดค่ะ เป็นปียี่สิบสองนะคะ นี่ นี่เป็นชุดนี้นะคะ สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ปลายปียี่สิบสองค่ะ อย่างใหม่ป้ายแดงบิสโตนของเรานะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามได้เลยนะคะ จะเป็น สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกนะคะ เส้นละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ นี่เส้นละ สองพันห้าร้อย บาท มีหลายเบอร์ให้เลือกเลย จะเป็นยางใหม่มิชลิน สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ยางปียี่สิบสองนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเส้นละ สี่พัน บาทนะคะ นี่ เหลืออยู่หนึ่งชุดนะคะ ราคานี้ใส่ถ่วงให้ฟรีเรียบร้อยเลย จะเป็น ยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone ขอบสิบเจ็ดนะคะ สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะนี่มีให้บริการลูกค้านะคะ Bridgestone สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะปียี่สิบสองนะคะราคาชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ โยโกฮาม่าสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะยางใหม่ปียี่สิบเอ็ดนะคะ เส้นละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร้านตั้งอยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะมาจากขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณห้ากิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางมือสองนะคะล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลยค่ะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ